โอ้โหไม่ธรรมดานี่
โอ้โหครับตอนนี้ครับ creeper
เต็ม
professional
สามตัวโอ้โห
เลย
creeper สามตัว creeper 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 creeper
บูแหลก
หลังแอนน่ะพวกมึงหลังแอ นกันแน่ๆเลย
creeper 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 หลังแอนหลังแอน
โอ้โหเต็มเลยอ่ะ4-5 ตัว
โอ้โหกูไม่อยู่แล้วไอ้สลาฟไอ้สัตว์สลาฟ
ไม่ไหวแล้ว ไม่อยู่แล้วครับไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว
ตาย
กูหลบอยู่ข้างบนเนี่ย
โอ้ย
เอ้ย iron หน่อยคิงขอ
ไอ
iron pickaxe หน่อย
โอ้ยเฮียซอมบี้
ขอ iron pickaxe หน่อย
เอ้ยอย่าบัง กลับบ้านไปทำดิมันจะกลับยังไงวะ
โอ้ย แล้ว emerald อีก
ต้องมีคนตาย
emerald อีก
เดี๋ยวนึงครับ โถมได้ไหมเนี่ย
ต้องมีคนตายกลับบ้านคนหนึ่งอ่ะ
โอ้ย creeper จะมาหากูแล้วทำไงดี
โถมไม่ได้ มองหน้า
โอ้ย
creeper โอ้โห
เจอ emerald อีกแล้ว
emerald นั้น
emerald อีกแล้ว
ถ่ายคลิปอยู่นะจ๊ะ
มี skeleton เฝ้าอยู่ ที่ได้ทำไงกันอ๋อเดี๋ยวกูจัดการ
โอ้ เฮ้ยซอมบี้ระวังคิงด้านหลัง emerald emerald อีกแล้วเยี่ยม
โอ้ creeper อีกแล้วหันหลังนี้นะ
emerald คิง emerald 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 อะ
หันหลังเนี้ย
ฮะ
creeper ไปดูดิอยู่
emerald คิง emerald emerald emerald
creeper เห็นแล้ว
ขุดเร็ว
หลบดิ
เยี่ยม
ทำไมเจอไม้รอดแต่ทำไมไม่เจอ
นี่
diamond วะ
<laughs> นั่นก็เป็นไปไม่ได้นั่นก็ไม่ทราบนะครับผม
เอ้ย ไปดูดิ creeper อยู่ในรูอะ
ตีเลยบวกมัน เยี่ยม ไม่มี pickaxe อะคนขี้โกง ขี้โกง
อ้าว
อู้ไม่ เกือบไปเอื้อ ลาก่อนเก็บของให้ด้วยนะคิง ว้าหัวตายเลย
เราจะกลับบ้านแล้วใช่ไหมก็อยู่บ้านเลยเดี๋ยวพวกเรา TP กลับไป
แป๊บนึงเอาอันนั้นก่อนครับ
หรือว่า
โอ้โหช่วยด้วยตายแล้ว
iron ก่อนครับ iron pickaxe ก่อน
ไอ้ไม้
ตายแล้ว
อะไรตกบ้าง
ของเลยอ่ะ
หมดเลยนะเนี่ย
เด็กเหล็ก8 อัน
รู้เลย
โอ้นอนเลยกูนอนลงเลยอ่ะนอนลง
โห อ๋ออะไรแต่อันนี้เดียว
รู้เลยเร็วๆ เอ้ยมันเปิดกล่องไม่ได้เซิร์ฟโคตรแหลกเลย
ไอ้คิงจะกลับบ้านเลยไหม โอ้แหลกสัตว์
นั่น
ไอ้คิงจะกลับบ้านเลยไหม
เดี๋ยวเราที เดี๋ยวเราทีวีกับขอขุดอันนี้ก่อน
ไม่มีของเลยเปิดกล่องก็ไม่ได้
โอเค เออแย่จริง
โอเคครับ
แย่จริง
แย่จัง
เดี๋ยวมาใหม่ครับขอออกเกมก่อนโอเคครับมาต่อเลยโอ้โหอย่าเลยเรื่องแซนกก
ไอ้สัตว์
อย่ามันคนละ คลิปกันอย่านะไม้
เฮ้ยไอ้ไม้เฮ้ยตอนนี้ใครอยู่บ้าน
ผมอยู่บ้าน
ผมก็อยู่
ทำ pickaxe เหล็กมาเผื่อหน่อย
ไม่
เอ้า
จะพังแล้ว
โอเคโอเค
จะแตกแล้ว
ปิดประตูบ้านก่อนที่เสียวทอมบี้มากเลย
อ่ะปิดแล้ว เอาทีพีคิงก่อนนะ
มันไม่มีเหล็กอยู่ในคลังเลยวะ เหล็ก
คิงรอหน่อย
อ๋อนี่
มาเยอะ
ไปแล้ว
บอกแล้วเราเป็นคน
โอ้โหมืด
เราคือคนที่ตายยากที่สุดเอ้ยก่อนมาเอา
แป๊บนึงนะ โทรศัพท์มาแป๊บนึง
โทรศัพท์ใครครับ
ก่อนมาเอา
ท้องท้อง
อาหารมาด้วย
ท้องท้องอย่าบังหน้า มาแล้วเอาของเข้ามา ไอ้คิง
มีอะไรบ้างนะ
มีแอปเปิลเนื้อเน่าแล้วก็ ดาบ iron
อยู่เฉยๆดิ
แล้วก็ขวาน iron
แอปเปิลเนื้อเน่าดาบไปรอดนี้ใกล้พังหรือว่าเต็ม
เออเอาสักอันเนี่ย
แล้วขวานเหล็ก เอาไป
เยี่ยมโดโอเคครับ ตอนนี้เขาเอาอันนั้นมาด้วยcrafting เผื่อเอาไว้ใช้
ผมไม่ต้องเผื่อได้ใช้แน่นอน
อี spider อี spider spider เหรอ spider เหรอโอเคตอนนี้หาย lag แล้วเยี่ยม หาย lag แล้วมันลื่นจริงๆนะครับ
ของเราก็แหลกเป็นปกติครับ
โอเค เมื่อกี้มันอันนั้นไง lag มากเลยตอนที่ว่ายังไม่ได้ถ่ายคลิปทำไมถ่ายคลิปมัน lag เนี่ย ไม่ lag เลยโอ้ โห โอ้ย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 ไอเจ iron เราเป็นคนกระหาย iron ครับ กับโก
โอ้โหเรามีทั้ง50 กว่าอันนั้นเนี่ยในตัว
จะเอาอีกอะไม่วะ เยี่ยมเฮ้ย อะโชคือบอกแล้ว assassin เออ
ไอ้ไม้เอาที่ขุดมาดิ pickaxe
อะ เฮ้ย redstone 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 redstone
ไอ้ไม้ pickaxe
โอ้ตกตกตก
ขอบใจ
เอา redstone มา ให้ค่อยเถิด redstone นี้
โลนสเตทโลนสเตท
โลสเตสเยี่ยม มุกโคตรแฟก
ไอ้ไม้ทำไมเงียบพูดเร็ว
นั่นดิ โอ้เดี๋ยวฮัลโหลไม้ โอเคครับโด redstone มาแล้วและตอนนี้คุณไม้เฮเจก็เงียบ หรือว่านี่อาจจะเป็นพลังงานก็เป็นเฮ้ยไม่ใช่แล้ว
เอาอีกแล้ว
อะไรครับ
เราไม่ได้มาอวดผีนะเรามาอวดมอม
<laughs> มาขุดแร่เว้ย โอ้ไม่ได้ไม่ได้ ขุด cobblestone หน่อย cobblestone generator
ไอ้ไม้เงียบมาวะ
เฮ้ย
สงสัยโดนก๊อตเทปแปะปาก
เดี๋ยวใครเจอ
เมื่อกี้เลยเปิดไมค์ลืมเปิดไมค์โทษที
โอ้ยซื่อบื้อ
ซื้อบือมั่ว
เฮ้ยเจอเหล็กเจอเหล็กเอ้ยไม่ใช่เจอทองช่วยด้วย
โอ้ทองโอ้โหคิปเปอร์อีกแล้ว
ขอบคุณทองเอ้ยชิบหาย creeper อัดหน้ากูแน่
ไป
กันก่อนเลยกู
เนี่ยมีใครเอาอาหารมาบ้าง
ไม่เอ้ยเหล็กเหล็กเหล็กร้อยเหล็ก
ใครช่วยกูไว้อะโชคดี
ไอ้พวก
เหล็ก
ไอ้พวกใจอะไร
เหล็กเหล็ก โอ้ย creeper
โอ้โหเสียง surround
เออ
เสียงมึง surround มากเลยอะ
มันช่างสวด
ตุ่ม
เอ้ยใครก็ได้มาขุดทองนี่หน่อย
แป๊บนึงเดี๋ยว TP ไปหา ไม้ไหมโอเคไปหาแล้ว ไหนไหนไหน
โอเค
ไหลอู้ลาวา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 ไหลอุ้ย
โอ้โหเกือบไปนี่มันกับดักของ Minecraft
นี่แหละลาวาไหล เกือบตาย้
โอ เยสเจอ diamond มอน
เฮ้ยจริงอะ
กับ emerald เลอ
จริงอะ
ไหนตรงไหน
ตรงไหนวะ
TP ด่วน
ตรง
เอ้ย
โอ้ย
ไหนวะ TP ไปหาคุณคิงด่วนเฮ้ย
นี่ไง
iron diamond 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 ลอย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 
เอ้ย
ลอยลอยลอย
โอ้โห redstone redstone
ตี เฮ้ยได้ไอ
โอ้โด
อีกแล้วอีกแล้วขอโดเลี่ยม
มองข้างบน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 ตรงนู้น
เฮ้ยใครอะ
มอง
อู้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 กลบเลย ออกไป ออกไปจากชีวิตซะลาวา emerald กด shift
เอ้ยใครมีเอาเนื้อซอมบี้มาดิ
เยี่ยม ได้เอาไป
อ๋อเรามีละเรามี
ให้คุณ redstone หน่อยเร็ว
กดอยู่กดอยู่ของโปรดเขาเลยออกไป นั่น
เอ้ย
โอ้ยตายเลยอ่ะโอ้โห diamond เกือบตกลาวา
โอ้โห diamond โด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 
มึงจะต่อยทำไมวะ
ก็
เกือบ
บอกว่าไม่
เกะกะ
ตกลาวา
ต่อย
ขุด redstone อยู่
ไอสัตว์ เกือบตกลาวามึงไอ้ฮาน
เกือบไปปะล่ะ
ตกลาวาชิบหายเลยเนี่ยแม่ง diamond
TP มาเร็ว TP มาเร็วครับ
เดี๋ยวเอาอาหารไปก่อน
อือฮึ
เอาของมาด้วย
เออเดี๋ยวเอาคืนให้ มาแล้ว
แป๊บนึง
TP มาเลย
มาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
TP มาให้ไวโอเคอ่ะมาเอาของ
เอามา
ทอง ทอง
มาเอาของตรงนี้ก่อนมาเอาของ
ทอง ทอง
กิฟมีดาบ
ทอง ไม่ให้อ่ะ
ของมันเยอะ
เขาไม่ให้อ่ะไม่ให้อ่ะ
เอามา
เฮ้ย lapis lazuli เยี่ยม
ชื่อ
อี
สติไหม
lapis lazuli lapis lazuli
มีแค่นี้
เออ
เหล็ก50 กว่าอันนะ
อยู่กับไอ้แนทโด้
ไอ้บอกทำไมวะ
เอามา
เดี๋ยวขุดก่อน ไอ้ไว้
เฮ้ยใครยิงวะ
พวกเองตายบ่อย
ไอ้ตั้นไอ้ตั้น
โอ้ยไอสัตว์เกลตันมันหลบกูด้วยอ่ะ
ไอ้ คิงอยู่ไหนครับคุณคิงอยู่ไหนครับโอ้ไอ้ตั้น เฮ้ยมันไปหาเธอแล้วระวัง นั่นแหละเออ ซอมบี้ Enderman โอ้โหมาครบเลย
เอามาเอาเหล็กนะ
เดี๋ยวดูนั่นนะ
โอ้โห เยอะเกินแล้วไอสัตว์เยอะเกินแล้ว
ใครม องหน้ามันถามจริง ไอ้คิงอยู่เฉยๆนะกำลังจะเอาไปให้ เอาไปเอาไปเอ้ยเดี๋ยว iron ของเขา iron ของเขา iron มา
เอา iron มา
เอาไป
Iron Man
เอาไป emerald เอาไป 2
นี่ตอนนั้นมี redstone อ่ะมันขุดเลย
redstone ของเขาอะไรอีกอะ
Enderman ชิบหายเกือบมองตามัน
แค่นี้เนี่ย เอ้ยเดี๋ยวอันนี้ด้วย
เหล็ก54อันไปไหนอะ
เอ้ยเดี๋ยวนี่
อยู่แกแน่ต้อง
เอามาดิ
ยังไงเหล็กก็ต้องแชร์กันอยู่แล้วอุ้ย Enderman
ไม่เดี๋ยวเราเป็นคนรักษาของเองตายบ่อย
เลย
เอาขุด redstone เลย
เลย เลย
Enderman Enderman มองหน้าไอ้สัตว์
โอ้โหน้ำอย่างเยอะ โอ้โหเขา มาไม่ โห
เฮ้ย เหล็กไอ้สัตว์เหล็ก
โอ้ไปแล้ว
<laughs> ชน Enderman เลย
ไอ้แล้วแมวใครจะไฟกับมันบ้าง โอ้โหไม่สนเลย <laughs> พูดปุ๊บเงียบ
ไม่ชอบเสียงมันเลยว่ะ
ไอ้ creeper ยี่เป่ง
ไอ้
ไอ้เหี้ย
เต็มเลยเต็มเลย โอ้โห creeper 3 ตัว
Creeper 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 ไปแล้วไปแล้วไปอยู่
บีบีเลย back เลย back back
แล้วไปอยู่แล้ว
เอาเฮ้ยอย่าตามกูมา
เอ้ย
กูมีดาบมาเดียวเนี่ยเขาไง
เยี่ยม คิงปักท็อตเร็วปักท็อต
แป๊บนึงคุณเล็กก่อน
โอ้เป็นเหมืองที่ยิ่งใหญ่มาก ทำไมแมปนี้อู้
เออ
emerald ลอยเลย
เฮ้ยจริงอ่ะ
มันคือคน ทำไมเจอมาลั่นบ่อยเลยวะเล่นคนเดียวไม่เคยเจอเลย
ดีแล้วของหายากนะวุ้ย
แต่มันทำอะไรไม่ค่อยได้
นี่เสียสลามนี่หว่าเฮ้ย
เออ เออใช่ตะกี้เรามีบอลสลามเออ
slime ball
เฮ้ย นี่เหล็ก
เขาไม่อยู่อัน slime ball ไม่อยู่กับเขาอัน
ไม่อยู่กับเราไอ้ไม้มาแล้ว
บักท็อตไอ้คิงมันมีท็อตคนเดียวอะ เฮ้ยมีพอดีเลยเยี่ยม เฮ้ยมีท็อต
โหน้ำ
ทุกคนครับไม่รู้ครับผมคิง
นี่ไงสลามน้อย
เอา
โอ้ใครค่อยแตกคามือวะเนี่ย
ใครแตะคามือ ใครแตะคามือ อุ้ยไอ spider ไอ skeleton โอ้โหดีไม่รวมร่างกัน โอ้โหคิงเกะกาหน้าอีกแล้ว
อย่าจะตายแล้ว
เขายังไม่โอ้โหจะตายแล้วครับอันนี้จะตายจริงๆเอ้ยอย่าพึ่งโอ้ยังนะโอ้รอดครับ ยังเอาชีวิตรอด ให้กินก่อนเนื้อเน่า
โห
กินก่อนหิวมาก
โหนี่มัน ซุปเปอร์ทาน
โอ้โหนี่มัน <laughs> ทอง เนื่องจากว่าผมเป็นคนที่โลภมากเรื่องทองนะครับ
ชอบขุดทองไม่ใช่อะไรชอบขุดทอง
ฮะ ครับโอเคครับเดี๋ยวมาเจอกันต่อโอเคนะครับเรามาถ่ายกันต่อนะครับโอเค
รู้แล้ว
ถ่ายแล้ว
เฮ้ยผมเอาพายมาฝาก
เฮ้ยเดี๋ยว
เอาพายมาฝากมาไหม
แป๊บนึงครับโอเค โอ้โห lapis
โอ้โหลาวา
lapis lazuli
ไม่รู้เจอลาวา
lapis lazuli
ทางนี้ตัด ทางนี้ไม่มีอะไรเลยอ่ะกลับดีกว่า
lapis lazuli
เออเกือบตกลาวาเมื่อกี้เฉียดตาย
lapis lazuli lapis lazuli ไหลเลย
เฮ้ย
เยี่ยม redstone redstone ของโปรดของโปรดขอบคุณไหม
ปูทางให้เลย ไป
VIP มาก อือหือทำไมเรา VIP อย่างนี้ ขุดรอบ
เออ
ขุดหินรอบลาวานมีสิทธิ์เจอ
ไม่มีดาบ
diamond อยู่ ขุดหิน อุ้ย iron แต่ไม่ใช่ diamond
อ่ะ ถ้าบ้าจริงก็ขุดต่อไป
อะไร
แต่คามือชิบหายแล้ว
อีกแล้ว อีกแล้ว ไม่นะครับ ไม่นะ ไม่มีธนูเซ็ง
ดาบไม่มีใครมีดาบบ้าง
ใครมี pickaxe เหลือบ้างวะ
pickaxe ไม่เหลือเหลืออันเดียวต้องใช้
เขาเม เฮ้ยเดี๋ยวทุกคนทุกคนฟัง
ครับ
ไหนอยู่ไหน โอ้โห ขึ้นไม่ได้ ไหนอยู่ไหน มารวมตัวเร็ว
อยู่ไหนอ่ะ
หนึ่ง
แป๊บนึงขอขุดทอง
ขุดทานก่อน
ขุดทานเนาะ ไหนอะ ไม่เห็นเจอเลย
จะกลับบ้านยังไง
โอ้ย ไม่เป็นไรเรา
กินภูมิไม่ใช่ละ
เอ้ย ไม้ ไปไหน มานี่ มานี่ โอ้โห อยู่ตรงนี้
อันหนึ่งก็หนึ่งขุดอยู่
ไอ้คิงอะ โอ้โห ไกลลิ่วเลย ไกลลิ่วเลยนะ โอเคไหม อันนี้
พัดหมด
โอ้เจอเหล็กเจอเหล็ก
เฮ้ย
ใครได้มาขุดเหล็กแค่ที
ไม้
อะไร
มีหินไหม
มีเยอะเลยแหละ
มีโคไหม
โคเหรอ โคมีเยอะมีเยอะเหมือนกัน
ดูตรงนี้ ดูตรงนี้ จับตาดูตรงนี้ เอาไป
โอเคเยี่ยม แต่ไม่มีไม้ว่ะ
อ๋อเขามี เท่าไหร่
เอามาสองอัน
เอาไป
เจียม แมว
บอกแล้วเขาเป็นคนเตรียมพร้อมดีกว่าไอ้คนบางคนน่ะ
อ่ะมันไม่เข้าตัวเลยวะ
ฮะ
มันไม่เข้าตัวเลยวะอยู่กับไอ้คิงเหรอ
อยู่ ไอ้คิง
มาไหมขอมามาเอาไม้เหรอ
เออ
เอามาสองอัน
อุ้ยคุยเยอะมองหน้า
แป๊บนึง
โอ้โหพนูปักเอ้ยธนู
เอาไป
นี่เลย จุ่มหน้าเลย
โนโนโน เอา
มาเดี๋ยวทำทางขึ้น
เอาไม้โคเอาไปเลย เดี๋ยวเข้าไปขุดเหมืองต่อ ตอนนี้
โคขุน
ฮะ เฮ้ย ตามสูตรแล้วว่าตามสูตรเกมมาครับ แล้วขุดรอบๆลาวานะเว้ย มีสิทธิ์เจอ diamond อยู่
ก็ใช่
มีแค่มีสิทธิ์
มีสิทธิ์ก็บางทีก็เจออะ
มีสิทธิ์ไป Y15 นี่ มีแน่นอน
เฮ้ย Y15 หรอ เราต้องไป Y12
ไม้มึงอันนั้นได้เหรอ
โอ้ โหลาเวลาเวลาเวอุ้ย เปลี่ยนของทัน เดี๋ยว เดี๋ยวผม โอ้โห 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 redstone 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 เอาแตกคามืออีกแล้ว
ทำไมโคเยอะจังเลยวะ
ไอ้ไม้เผาเหล็กให้หน่อยเอาเหล็ก
ฮะ
เผาเหล็กให้หน่อย
มีเหล็กอยู่14ไปหาเอาเองดิเฮ้ย
เอาไม่ได้ครับ furnace เหรอ
ไปชิวไม่ได้ครับ
แปลนึกว่าครับ ไอเราก็ โอ้โห นึก เนี่ยเขาครับเองก็ได้
มีเหล็กอยู่14 อันไหมเก็บเอาไว้อ่ะไม่เอาดีกว่าตายบ่อยไม่เอา
มา ตอนนี้เขาใส่ใน furnace แล้วกำลังเผา ใครแตกคามือเลยเฮ้ยโดเยี่ยม ไม่ว่าแล้ว โอเค เดี๋ยวถ้าเกิดเรา เอ้ยเดี๋ยวนะ มันแปลกๆนั่นนี่
ไม่แหลกจังวะ
ไม่แหลกเลยเมื่อกี้ไม้แหลกตอนนี้เขาไม่แหลกแล้ว แล้วถ่ายคลิปอยู่ด้วย โอเค
สงสัยเป็นการ แลกเปลี่ยนความแหลก
Achievement Great เยี่ยม Achievement Get แล้ว bro
เอออยู่ดีกลับมาตรงนี้เฉยเลยงงเงือบ
เฮ้ยใครจะเอา iron ก็เอาไปนะเขาอยู่ในเตาเผา
ฮะ
เฮ้ยจริงอ่ะ
ไม่
คุณจะเอา diamond
เอ้ย iron
มันเข้า
ไอ iron เออพูดผิด
เออ มีโคเยอะเลยอะไม้อะเอาไปเผาดิ
คนเนื้อเปล่าอยากกินอยู่พอดีเลย
โอ้ขุนน่ะ
โคหินอะถ่านหินอะโอ้โหขุดไปไหนอะโอ้โหเจอเลยใช่ไหมเจอเหมืองไหม
เจอโจทย์
เจอเลยเจอเหมืองอีกแล้ว
เจอโจรเลย โอ้ ไอ้บ้าโอ้ยคลิปไอ้ปั๊บปั๊บ ไอ้คิงไม่ดูซอมบี้เลยเรียบร้อย โอ้โหครับ
เรียบร้อยมาถึงอะไรตายเหรอ
อย่างเยอะเลยโอ้โหปิดเสียงเพลงเฮ้ยรำคาญ โอเคครับพอเรามีเพลงประกอบอยู่แล้ว เยี่ยม
แต่ว่าเพลงประกอบมันทำให้เก็บคลิปมันเสียได้
ประกอบเออใช่
อู้
โอ้โอ้ใครตาย
เรา <laughs> โดดพลาดเฮ้ยเดี๋ยว
ดี โอ้โห ตึม
อะไรตึม
เฮ้ยเอามา เดี๋ยวฆ่าเลยเดี๋ยวฆ่าเลยเอามาดีๆนะ
เดี๋ยวใช้ดาบฆ่าใช้ดาบฆ่านี่ก่อน
โอ้โห
เออ
เสียเซอร์ราว
ทุกคนเดี๋ยวเขาเอาเนื้อไปให้โอเค TP
ไม่ต้อง
เฮ้ยจริงเอาเนื้อไปให้กู
มาแล้ว โอ้ย เฮ้ยคิงเอาของมา เฮ้ยคิง
แป๊บนึง เฮ้ย
โอ้โหเสียเซอร์ราวอีกแล้วอ่ะ
ต่อหน้าเลย เฮ้ยคิงเอามา
แป๊บนึงมานี่ก่อน
อ่าฮะมาแล้ว โอ้โหดูมันขุด ทำอะไรอะ ทำอะไร
เออ
ทำอะไรวะเฮ้ยคิงคิดอะไรวะเนี่ยเฮ้ย คิดอะไรเนี่ย
เฮ้ยทำอะไรเนี่ยเฮ้ยกูเดินออกไปไม่ได้
เฮ้ย ไอ้คิง ทำอะไรอะ เฮ้ยคิงทำอะไรอะ
ช่วยด้วยออกไปไม่ได้
ไอ้คิง เฮ้ยคิงทำอะไรอะ
มีอะไรบ้างนะอ๋อหนึ่ง
เยี่ยม
สอง สามสี
ทำอะไรมึงเนี่ย
่
ดู
ห้า
โอ้โหคิงสนุกมากเลยอ่ะเฮ้อโอ้โห
เอาด้วยเอาด้วย
อ๋อ
โอ้โห
อ๋ออุบายนะ
เอาด้วย อ่า
โอ้โหบานแล้วบาน
อ่า
โอ้ย
แล้วโอ้โห
ทั้งคู่มึงไม่โรคจิต
บานเลย
อ่าอ่า
เอา emerald มา
หลบดิหลบแอมเมอร์ของเราไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยเฮ้ยใครตกวะ
เอ้ย
กูมั่ว
พี่แค่ตก
pickaxe มาไอ้คิง
อ๋อ
เอ้ยอย่าลืมดิ
พิกเอ็กพิกเดี๋ยวเมาส์แหลกนั่น หลบดิจะมาบังทำไมอ่ะ
เห็นได้ ไม่ได้พี่อักเลย
ไม้เอาไป
ไอ้เหี้ย
อะไรไม่ได้เอาไป
เหรอ
จริงๆ
เหรอ
เออจริง
เดี๋ยว
อ้าวไม่เชื่อกูอีกไม่เชื่อกู
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
เฮ้ยกูจะตายแล้วอย่า
จริงๆไหม
มีอาหารให้กูไหม
จริงๆไหม
จริงพูดจริงเนี่ย
เออไอ้คิง
เออโดบก่อน
เอามาคิง
กูโยนไปแล้ว
ไม่มีอ่ะอยู่กับเธอเปล่าดูอีกทีดิ
ไม่อยู่
ไม่อยู่ไม่อยู่กับเราเหมือนกัน
เฮ้ยหรือว่าตกไปด้านล่างเนี่ย
เออเราไปเดินหาดู
เอ้ยเจอแล้ว
ไหน
เนี่ยเก็บมาให้แล้ว
โอ้ยไม้สร้างเรื่องด้วยว่ะแกะแอบเอาไว้
ไหนอะไม่เห็นได้เลย ไอ้ไม้เอาไป
เอ้ยเอาอยู่นี่เอา
ไอ้ไม้เอาไปโอ้
นู่ ปาไปแล้ว
เติมแม่เรียก
เอาไปเหรอ
ไม่ได้เอาไปสักหน่อย
เฮ้ยทำไมไม่เอา furnace กับไอ้นั้นมาด้วยล่ะ
คนไม่รู้ เอา ไม่บอกกู
ต้องให้ลงไปเก็บโอ้ย
ลงไปเก็บเองเลยเหี้ย
ไอ้พวกบ้า
นี่อยู่พิกัดอะไรกันเนี่ย
โหมีโคโคตรเยอะเลยลอย
เลย
โคคุณ
โคขุนโคขุน อุ้ย iron โอ้โห ลอยเลย ลอยรู้เลยรู้เลยรู้เลย โอ้โห
อะไรโวยวาย
จะตายแล้ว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 โอ้ล้อแรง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 
อีกแล้วเหรอ
ปากของเหมือนเดิม <laughs> คนเฟลบ่อยครับ
ตายบ่อย
ไอ้ไม้กระโดดมานี่กระโดดขึ้นมาเก็บของมัน
ฮะ
โอเคมันมาแล้ว
คนเฟลบ่อยครับ
ลงไปดิ
มาแล้ว
อีกแล้วเหรอ
โอ้ยของมึงเยอะแยะเลยอะเอาของมึงไปอะ
เดี๋ยวรอ
เอามาเอามาหมดเลย
เอาแป๊บนึง
หมดเลยเหรอนี่มันปล้นแล้วนะ
เอา
<laughs>
ออกไป ออกไป ที่เหลือเดี๋ยวเก็บไว้ให้
ดีมากเอา นั่นแหละแอคเขาอะขวานอะ
หวานไม่รู้เว้ย
จริงอะ
โยนไปแล้ว
ไม่มีเลย
ไม่ได้อยู่กับเรานะเว้ยจริงๆ
อีกแล้วเหรอ
โอ้
เอาขวานเราไปก่อนไหมเอาขวานเราไปก่อนไหมขวานไม้
ผีหลอก ฮะ ไม่เอาอะ ไม่ได้แล้วระดับนี้มันต้องขวานโด้วย โอ้ iron มันก็มีคนโดไปอีกแล้วเบื่อจังเอ้า ใครตี
เฮ้ยตัวอะไรวะ
เฮ้ย silverfish silverfish silverfish
ฮะ
อ้าว
silverfish มาเต็มเลย
ฆ่ามันดิ
โอ้ย
silverfish silverfish โอ้หายาก
ช่วยด้วยช่วยด้วยวิ่งแล้วกู
เฮ้ยหายากนะ <laughs> หายากนะไอ้คิงขุดเจ้าเจอเนี่ย เฮ้ยหายากนะเว้ย
ไม่ธรรมดาเลยคิงมึง
ไม่ธรรมดาเบย
เซอร์ไพรส์
ไอ้ไม้ไอ้นัทขอ pickaxe เหล็กหน่อยเดี๋ยว
เซอร์ไพรส์กูตลอดอะ
เออ เออขุดไปเลย
เฮ้ยเจอเหมืองแล้วเจอเหมืองแล้ว
อีกแล้วเหรอ
เข้าไปดิ
ขุดเออมาเอา pickaxe มา
ไปดิไม่ให้หรอก
จะขุด
โอ้เสียงหลอนมารีบๆปักท็อตเออดีมาก
ไม่เดี๋ยวมาแป๊บนึง
ไอ้เหี้ยเฮ้ย เจอ spawn
จัดเลยเอาดาบมาทำไมได้เขา
เขาไม่มีดาบ
นั่นน่ะดาบถืออยู่มา
เธอมี iron ไหมล่ะเออ
ไม่มี
ไอ้ไม้เอา iron กับไม้มาครับเออไอ้บ้า
อ๋อมี เอาโต๊ะมาวางโต๊ะเลยเลยให้ไวให้ไวเร็วดิ
วินเหรอเอาไป
วางโต๊ะ
โต๊ะเหรอ แป๊บนึงเฮ้ยซอมบี้ระวัง ระวังซะเดี๋ยวเขาคุมให้เดี๋ยวเขาคุมให้ไอ้ไม้มาเร็วๆนะสิวหน้าขวานทำอะไรอยู่ <laughs> มันมัวแต่ทำอะไรเนี่ย เฮ้ย ซอมบี้ปักท็อตเลยปักท็อตเลย เอาของซอมบี้นี่ง่าย โหตึมเลยตึมเลย เฮ้ยเฮ้ยอย่านะเว้ยมาซิสโปนห้ามโดนะเว้ยของเรา ของเฮาของเฮา โอ้โหโอ้โห ถือจอบมาเลย เฮ้ยเร็วคิงปักท็อตด่วน quickly quickly you เยี่ยมโด เฮ้ยเอากล่องมา
โอ้โหเจอหนังสือมหาบาลัย
เหรอ
นะ
ไอ้ไม้นี่ไม่มาช่วยอะไรเลยมาซี่มา
เห็นไหมมึงเปิดมาอีกแล้ว
อีกแล้วเลย เดี๋ยวมอสซี่ลอยก่อนเอากล่องไปด้วยเอากล่องไปด้วย คิงเอากล่องไปด้วย
เอาพี่แอ๊กมาหน่อยนี้เราจะขุดกลับบ้าน
เฮ้ยท็อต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  ไม่ได้มอสซี่ของข้าข้าไม่ให้ใครหรอก
โหมันเกิดได้ไงวะ
โง่ไหม บอกว่าไอ้ปากท็อตก็ไม่เชื่อ มี iron เธอมี
อะ
iron ไหมหรอเออก็ craft ดิ
เออลืม
บ้า
<laughs>
แหมพึ่งแต่คนอื่น
แหมเพิ่งเดี๋ยวคนอื่น
เดี๋ยวไปเอาของคืนก่อนอุ๊ยมาซี่ stone ชอบมากไอ้ไม้ไม่ลืมเปิดไมค์เหรอ อีกแล้วเลย ไหน
ของใส่
เงียบเงียบกิ๊บเลยนะครับคุณไม้ โอเคโดเยี่ยม เยี่ยม
แบบนี้
แป๊บหนึ่ง ทำอะไรเรา เอาไม่ไปต่อ
เนี่ย
ไม่เหมืองมันมีต่อทางต่อจากเหมืองไหมหรอโอ้ยทิ้งไม้ทิ้งไม้
ขึ้นข้างบนก่อน
ทิ้งไม้กันไปไปไปเร็ว
ผ้าหลัง
ทิ้งไม้ทิ้งไม้ดอ ทิ้งไม้ไป quickly quickly แหมคิงจะขุดขึ้นไปไหนเนี่ยทำไมไม่ขุดลงนะ
ขึ้นข้างบนไงเอาของมาเก็บก่อน
โอ้โหนี่คือวิธีกลับบ้าน
แล้วพอคราวหลังจะได้ลงทางนี้เข้าใจ
มาแล้วอยู่ไหนกันเนี่ยเอออยู่ไหนกัน
ไม่รู้ไม่ชี้
ไม่รู้ไม่รู้ไม่ชี้
ไม่ต้องไปลงไปชี้มาแล้ว
เฮ้ยเจอทางขึ้นแล้วอย่าบัง
เฮ้ยเจอละ โอ้
เฮ้ย ตบดิ
ทางสว่างเย้ ที่ไหนเนี่ย
สุขภาพมาก
ที่ไหนเนี่ย
อันไกลโพ้น
เฮ้ย creeper
อ๋อตรงนี้เฮ้ย
เฮ้ย
creeper โอ้โหต้อนรับเลย
เจอโจเลยมาถึงเจอโจเหรอเจอโจเหรอ เจอโจเหรอเจอโจเหรอไป ตายซะเออที่ไหนอุ้ยเจอบ้านนั่นนะบ้านนั่นนะบ้าน
ไม่เป็นไร
โอ้บ้านอย่างสวยอ่ะโอ้บ้านพี่ไอ
เฮ้ยเรามีเล minimap เดี๋ยวเรา mark
ดูชั้น
เดี๋ยวเรา mark ตรงนี้ไว้
เฮ้ยดูชั้น3พี่ไอดิ
ไหนว่าบ้าน
นั่นนะตามมาตามมา ตามมาตามมา ไม้ตามมา คลิกเลย
วิ่งไปอยู่แป๊บนึง
เฮ้ยดูชั้น3บ้านดิโอ้โหต้นไม้ใหญ่ตึมเลย
โอ้โห
ใครรับหน้าที่ครับช่างตัดไม้ครับเชิญครับโอ้โหต้นใหญ่มาตั้ง 3-4 ต้นเนาะ
โอ้ไม่อยู่แป๊บเดียวโตขนาดนี้แล้วหรือ
<laughs> ดีมากเลยลูกพ่อ โอ้โหอย่างเยี่ยมอ่ะ
มันกลับมาถึงแล้วเหรอ
จำบ้านตัวเองไม่ได้เลยเนี่ย
แหม
เออโหดำน้ำครับ
เข้ามาแล้ว เยี่ยมเก็บของ
โอ้บ้านแสนสุข
บ้านแสงสูด
จำบ้านตัวเองไม่ได้เลยอะทำไงดี
เราจำได้แต่หน้า creeper
<laughs>
นึกอะไรไม่ออกเลย
ทำไมอะ
มันตุ้มมันตุ้มมันตุ้มตุ้มตุ้ม
มันตุ้มมันตาม มันตามมันตุ้ม
จนเบลอ เก็บของก่อนโหเราได้หนังสือเช้ามาด้วยนะจ๊ะ
เฮ้ยจริงอ่ะมาจากไหนวะ
เยี่ยม
ก็มันอยู่ในกล่อง
เอาเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวของพวกแร่อะไรพวกนี้นี่ใช้ร่วมกันใช่ไหม
อยู่แล้ว
เออแต่แล้วของไหนบ้างที่ว่าไม่ให้ใช้อ่ะ เฮ้ย
ก็ใช้ร่วมกันทั้งหมดอ่ะ
ไม่ให้ยันเดียวเขาอะมอสซี่
ยกเว้น
ไม่ให้เด็ดขาด
เดี๋ยว
ตายก็ไม่ให้
ทำเตาเผาเยอะๆเลย
แม่งตายก็ไม่ให้ เฮ้ยเดี๋ยว
เราต้องมีเป็นแผนกครับเป็นแผนกเตาเผา
ไอ้ไม้ โอ้ของเต็มของเต็มเออโอ้โหมีโคเยอะทำไมไม่ใส่เฟอร์ไม่ใส่เตาเผาอ่ะเออ
อะ
เราประหยัดไง
อย่างรวยอ่ะตอนเนี้ย
จุดจุดจุดเยี่ยมกล
มันเสียง creeper เอ้ยัเสียงซอมบี้มันดังจังวะ
บมาอย่างเศรษฐีครับเรากลับมาอย่างเศรษฐี
สงสัย
กลับมาอย่างเศรษฐีดีใจแล้ว เยี่ยมไม่รู้กี่วันแล้วล่ะโอเคป่าไม่รู้กี่นาทีแล้วเฮ้ย
ไม่อยู่บ้านมานาน
โอเคนะครับสำหรับคลิป ที่2 Survival คลิปที่ไม่ผิดพลาดมั้ง โอเคครับต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะฮะโอเคครับเจอกันวันหน้าครับ
ชาติหน้าครับ
แรงปะแรงไปปะเจอกันคลิปหน้านะครับ
แรงมากเลย
see you
ตัดหน้า
จบเกมครับ
กินแต่เนื้อเน่ามานานไม่ได้
บ๊ายบาย